สอนตั้งค่ายิงหัวระยะจูบ แพทใหม่ล่าสุด อัปเดตล่าสุด และการวางเป้าแบบละเอียด ดูจบติดหัวแน่นอน
Let's warm up.
ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เป็นช่อง mark tv ครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่าหัวนะครับคุณก็จะเป็นการสอนตั้งค่าหัวนะครับ
Okay.
เป็นการสอนระยะจูบนะครับ เราจะสอนระยะจูบแบบละเอียดเป็นการวางเป้านะครับ ไม่ว่าจะมือถือหรือว่าคอมนะครับ สามารถใช้สูตรการวางเป้า ยิงหัวระยะจูบได้แบบเดียวกันนะครับคุณก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง หกพัน ซับด้วยนะครับคนก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วครับสำหรับการตั้งค่าในเกมแล้วเราจะไปดูการวางเป้าแบบละเอียดระยะจูบกันนะครับคนไปเดี๋ยวไปดูการตั้งค่าเลยนะครับคน แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูแบบการตั้งค่ากราฟิกแล้วก็การตั้งค่าอะไรต่างๆในเกมทุกอย่างนะครับทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ การตอบสนองนะครับคนก็มองรอบนะครับคนก็แนะนำนะครับให้ปรับประมาณหนึ่งร้อยเลยนะครับคน ส่วนกล้อง Red Dot นะครับคนก็ให้ปรับประมาณเก้าสิบนะครับคน แล้วก็ scope คูณสองนะครับคนก็ปรับประมาณแปดสิบนะครับหรือว่าเจ็ดสิบเก้าของผมประมาณนี้ครับ แล้วก็ scope คูณสี่นะครับคนปรับประมาณหกสิบนะครับ ส่วนลำกล้อง sniper นะครับคนก็ให้ปรับประมาณสี่สิบห้านะครับคน แล้วก็มุมมองอิสระนะครับ ใครที่ไม่เล่นให้ปรับศูนย์ส่วนใครที่เล่นนะครับ ทุกคนให้ปรับประมาณ แปดสิบห้านะครับคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับสำหรับการควบคุมนะครับคนก็ช่วยเล็งนะครับ ให้เปิดปกตินะครับ แล้วก็ปุ่มซ้ายให้แสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธด่วนก็ให้เปิดปกตินะทุกคน อ่า ต่อไปนะครับทุกคนก็ reload ด่วนนะครับ ก็ให้เปิดนะครับ ส่วนโหมดวิ่งเป็นทั่วไปนะครับ หรือว่าแบบอื่นก็ได้นะครับ เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้น คีฟีดก็เป็นแบบเดิมสัญลักษณ์ความเสียหายก็เป็นแบบเดิมนะทุกคน เปลี่ยนปืนอัตโนมัตินะครับ ก็ให้เปิดนะทุกคน ส่วนเอฟเฟกต์นะครับเป็น อ่าคลาสสิกมืดไม่แสดงเลือดก็แล้วแต่นะทุกคน แล้วก็โมสลานะครับคนก็ให้เปิดนะทุกคน ส่วนตรงนี้นะทุกคนก็อันนี้แบบว่าปุ่มยิงของผมนะครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มยิงของผมนะครับ ใครอยากจะปรับตามปรับได้นะครับ ปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ปรับประมาณหกสิบเจ็ดนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะทุกคนก็ปุ่มสับปืนธรรมดานะครับทุกคน นี่อยู่ตรงกลางนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นปุ่มไอวอลนะครับ อยู่ด้านบนซ้ายนะครับ อ่า ส่วนอันนี้คือปุ่มนั่งนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับทุกคน แล้วก็ปุ่ม อ่า ปุ่มวิ่งนะทุกคน มันจะมีปุ่มสับปืนอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งผมแบบว่าลืมเปิดนะทุกคน ผมผมอยู่ตรงกลางนะครับ ทุกคน อ่า ก็ระหว่างกับไอวอลกับกับนั่งนะครับคน ส่วน scope อยู่ด้านบนซ้ายนะครับ แล้วก็นี่คือปุ่มกระโดดนะครับ ผมเล่นสี่นิ้วนะครับ ปุ่มกระโดดอยู่ด้านบนขวา ปุ่มไอวอลอยู่ด้านบนซ้ายนะครับ เล่นสี่นิ้วนิ้วชี้แตะสองปุ่มนะทุกคน จะเป็นอ่า scope แล้วก็ ice wall บวกกับแบบว่ากระโดดด้วยนะทุกคน ใช้คนละปุ่มกันนะครับ เล่นสี่นิ้วใครอยากจะปรับตามปรับได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าการเก็บของอัตโนมัติกันนะครับคน ก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากจะเก็บของอัตโนมัตินะครับ ใครเก็บของไม่เป็นก็ให้เปิดตามที่แบบว่าอยากจะเก็บนะครับ ใครอยากจะแบบปรับเป็นเร็วก็ปรับเป็นเร็วเลยครับคน มันจะมีโหมดทั่วไปกับแข่งขันแบบทีมนะครับ แข่งขันแบบทีมจะมีความสำคัญให้ปรับนะครับ อยากจะปรับก็ปรับตามได้นะครับคน อ่า ก็ต่อไปนะครับ ก็สำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับ อันนี้มีส่วนสำคัญในการเล่นนะครับ ค่อนข้างมากนะครับสำหรับการการแสดงผลกราฟิกนะครับ ถ้าปรับภาพสูงเกินนะคน มันก็จะทำให้เครื่องแหลกได้นะครับคน ส่วนระดับสูงนะครับ แนะนำนะครับ ใครแบบว่ามือถือลื่นมากนะครับคนก็ให้ปรับแบบเปิดให้สุดหมดเลยนะครับคน แล้วก็ใครที่แบบว่ามือถือไม่สามารถปรับสุดได้ก็ให้ปิดหมด ก็หรือเปิดแบบ frame rate อย่างเดียวนะครับ ลดลงมานะครับ แต่ยังอยู่ในโหมดขั้นสูงนะครับ ส่วนใครที่เล่นมาตรฐานและราบรื่นได้นะครับคนก็ให้ปรับแบบทั่วไปหรือเปิด frame rate ก็ได้นะครับคนก็สำหรับระบบสั่นนะครับของโทรศัพท์นะคน ซึ่งอันนี้นะครับมันไม่มีส่วนสำคัญเท่าไหร่นะครับ ใครอยากจะปรับก็ปรับได้นะ มีการสั่นต่างๆในเกมนะคน ซึ่งแนะนำให้ปิดไปเลยนะครับ ใครแบบว่าถ้าไม่เล่นนะครับคน ผมก็ไม่เล่นเหมือนกันนะครับคน ก็เข้ามานะครับในเกมนะสำหรับการวางเป้ายิงหัวนะคน เราจะมาสอนวางเป้าแบบละเอียดนะครับ อ่า ก็เราจะลองวางเป้านะครับแบบตัว J นะคน เดี๋ยวเราลองปรับปุ่มดูก่อนนะครับ อันนี้คือแบบว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ ปุ่มยิงของผมนะครับ สับปืนเราไม่ได้เปิดนะคน เนี่ยคนก็เรากดเปิดไปเลยปุ๊บ มันจะมีปุ่มสับปืนอยู่ตรงกลางนะครับ คนก็ใครดูไม่ทันเมื่อกี้นะครับ ก็มาดูตรงนี้ก็จะเห็นปุ่มของผมนะครับ ว่าปุ่มสับปืนผมอยู่ตรงกลางนะครับคน ก็อันนี้นะครับคนเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็คือมองรอบของผมนะครับ อาจจะไม่ได้ปรับเหมือนท่านผู้ชมที่ผมแนะนำตอนแรกนะครับ เพราะว่าอ่าผมปรับ ดี พี ไอ ค่อนข้างสูงนะครับ ผมอยากเล่นแบบว่าไม่เร็วเกินนะครับ เห็นไหมคนก็โดดยิงนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเร็วแล้วนะครับ คนก็นี่เราลองระยะไกลก่อนนะครับ ลองสับปืนดูสำหรับปืน เอส วี ดี นะครับคน ก็ระยะไกลระยะกลางก็ติดหัวง่ายเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองระยะจูบกันนะครับคน ก็ใช้วิธีการวางเป้าระยะไกลเป็นการลากแบบตัว J นะครับคน ก็ใช้วิธีการลากค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ นี่โดดสับปืนปุ๊บยังติดหัวง่ายเหมือนเดิมนะคน เดี๋ยวเราลองระยะจูบกันเลยนะครับคน ก็อันนี้นะครับคนก็ Desert นะครับคนก็เป้าไว้กลางตัวลากขึ้นแรงๆนะครับคน ก็ค่อนข้างติดหัวง่ายนะคน ลองยิงดูปุ๊บนะทุกคนก็ลองยิงดูสับปืนปุ๊บนะทุกคนก็ติดง่ายนะทุกคนก็นี่ลองลากดูนะทุกคน ซึ่งวิธีการลากนะครับ ก็นี่ลากตามนิ้วนะครับคนก็ปุ่มยิงของผมก็จะลากขึ้นบนตรงๆ หรือว่าเอาเป้าด้านข้างลากขึ้นม้วนเป็นตัว J นะทุกคน หรือว่าจะเป็นการแบบลากแบบขีดถูกก็คือเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงนะทุกคน หรือว่าจะด้านบนขวาด้านบนซ้ายได้หมดนะทุกคน เพราะว่าเอาจริงแล้วมันก็เหมือนกันนะทุกคน ก็เราลองระยะใกล้นะครับ ซึ่งถามว่าระยะใกล้นะครับ กับระยะไกลหรือว่าระยะกลางมันต่างกันตรงไหนนะครับ ก็ใช้วิธีการลากเหมือนกันนะครับ แต่วิธีการลากนะครับ มันจะลากน้ำหนักไม่เท่ากันนะทุกคน ซึ่งระยะใกล้ลากมันจะลากแรงกว่านะทุกคน ถ้าลากแรงเกินไปมันจะเลยหัว ถ้าลากเบามันก็ติดตัวอย่างนี้นะทุกคน ส่วนถ้าลากแบบว่าพอเหมาะมันก็จะโดนหัวนะทุกคน ก็ให้ลากให้พอดีนะทุกคนเห็นไหมครับ มันก็จะติดหัวง่ายนะทุกคน แล้วก็จะถ้าลากพอดีปุ๊บมันก็จะติดแบบติดติดหัวแบบแดงเถือกแน่นอนทุกคนเห็นไหมครับทุกคน ก็โดดสับปืนนะครับ ระยะกลางระยะใกล้นะครับทุกคนถึงระยะจูบนะครับ ซึ่งระยะจูบนะครับ เราลองยิงดูนะครับทุกคน เราโดดสับปืนดูนะครับ เราลองสับปืนดู เพราะว่ามันใช้สูตรเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ระยะกลางระยะใกล้ก็ใช้สูตรเดียวกันได้นะครับ สถานการณ์จริงสามารถเล่นได้หมดนะครับ ถ้าระยะจูบนะครับ ศัตรูนะครับ แบบว่ามันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเดินซ้ายเดินขวาอะไรมากนะครับ แค่ถ้าสมมุติว่าศัตรูไปด้านซ้ายก็ให้ลากไปด้านซ้ายแรงๆ แต่ระยะจูบนะครับ มันจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างยากนะครับ นี่ครับ ถ้าโดดสับปืนนะครับ ศัตรูอยู่นิ่งอย่างนี้นะครับ มันก็จะติดหัวง่ายนะครับ แต่เวลาสถานการณ์จริงศัตรูอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งนะคนก็ให้แบบว่าหาจังหวะโดดพิ้วๆแล้วก็ลองลากดูนะครับ ฝึกลากดูนะครับ เพราะว่าสถานการณ์จริงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ลากหัวระยะจูบไม่ติดนะครับ มันจะทำให้เราเสียเปรียบศัตรูแล้วอาจจะ พ่ายแพ้ให้ศัตรูได้นะทุกคน ก็แนะนำนะครับให้ฝึกเล่นนะครับในโหมดลอกนะครับ เห็นไหมครับคนโดดสับปืนนะครับ ถ้ามันจะติดแดงเถือกมันติดแดงเถือกแน่นอนนะทุกคน ติดแดงเถือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน แต่สำหรับการยิงหัวนะครับคนก็อาจจะมีโอกาสติดหัวประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็ลองยิงดูนะครับ โดดยิงระยะใกล้ระยะกลางนะครับ สะบัดจอพิ้วๆนะทุกคนก็ของผมนะครับ ก็มือถือแบบว่าก็สามารถลากได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ใช้วิธีการลากคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า ความเร็วหน้าจอคงไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับสำหรับการปรับ ดี พี ไอ แล้วก็ความเร็วในคอมนะทุกคน ก็ลองลากดูนะครับ ซึ่งแบบ Desert นะครับคนก็เอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นแรงๆได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ลูกซองนะครับ ยิงหัวติดง่ายกว่า Desert นะครับ คนกับ เอส วี ดี หรือปืนสั้นๆนะครับ เพราะว่าลูกซองนะครับ เป็นปืนที่ กระสุนเกาะกลุ่มแล้วก็ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับคนสำหรับลูกซองควงนะครับ เนี่ยเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะติดหัวอย่างนี้แน่นอนนะคน ลองลากดูนะครับปึ๊บยิงดูลองยิงดูนะครับ สับปืนนะครับ สับปืนรัวๆนะครับคนก็ยิงดูปึ๊บติดหัวง่ายเหมือนเดิมนะครับคน ก็โดดยิงคล้ายๆแบบเดิมนะคน สับปืนไปเรื่อยๆนะครับคนก็มันจะติดหัวแบบนี้แน่นอนนะคน ยิงดูปึ๊บนะคนโดดสับปืนนะ คนก็ลองยิงดูปึ๊บนะคนก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนก็ใครอยากให้ทำคอนเทนต์ระยะจูบต่อนะครับ หรือว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์ตั้งค่ามือถือ หรือว่าตั้งค่าตามคนดังอย่างอื่นนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ขอกันมาได้นะครับ ใต้คลิปนะทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็ อ่าอย่าลืมแบบว่า subscribe ช่องนี้นะครับ มาหาให้ถึง หกพัน เร็วๆนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมแบบว่ากดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าสิบ ไลค์นะทุกคนก็มีประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะครับทุกคน ไปดูไฮไลท์กันเลย
Chase the cheese like I'm that mouse. I don't need a bitch for a rebound. Bounce back quick, now I'm recharged. Said let's go like I'm reborn. I said, ooh, baby, I got that energy. I said, ooh, baby, don't take my energy, no. Ignorance is bliss. Popping pills, I'm lit. One hell of a trip. Hey, we just wanna live. One, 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 two, I'ma count it up. nine point five.